พี่ต้นวันนี้วันแรกเปิด่รับลงทะเบียนปรับจูนมิเตอร์
ใช อืม
ก็จริงๆก็มีราชกิจจาไปแล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ใช่ออกมา ประกาศ 12 มีผลบังคับใช้
อืม
13 นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยพูดถึงจุดที่เขาเปิดเพื่อที่จะให้รถเนี่ยเขาไปจัดการซะก่อนที่จะมาให้บริการประชาชนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือในส่วนของสถานีกลางบางซื่อนะคะ หรือว่ากรุงเทพอภิวัฒน์นะ
ค่ะ
ประตู 3 ขณะนี้ต้องบอกแบบนี้เลยคุณวนาหนูนา
อืม
มีผู้ที่ใช้คือเข้ามาเพื่อที่จะมาปรับจูนมิเตอร์เนี่ยคือเยอะมาก
อืม
เกินกำลังที่เขากำหนดเอาไว้ในแต่ละวันแล้ว
อื
นะคะ
มอืมอืม
คือเมื่อกี้สอบถามข้อมูลจากน้องที่เป็น PR ของ
ค่ะ
ขนส่งนะคะ น้องบอกว่าอยู่ที่ประมาณเนี่ยกลมๆก็คือ
ค่ะ
1,500 ต่อวัน
ต่อวันเหรอ
ที่จะสามารถให้บริการได้
อ๋อ
นะคะ
แต่ล่าสุด
ล่าสุดบอกขอปรับลง
ค่ะ
ครึ่งหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าทั้งคนทั้งรถอ่ะ
ค่ะ มันเยอะมาก
มันเยอะมาก เยอะมากจริงๆ ฉะนั้นน่ะรับได้แค่ 700 คันนะคะ
ค่ะ
700 คันต่อวันนะข้อมูลล่าสุดที่มีการอัปเดตตัวเลขมาที่สถานีกลางบางซื่อ
ค่ะ
ฉะนั้นขอนะคะ ใครที่กำลังจะไปสมทบเพิ่มเติมตอนนี้
ค่ะ
ให้เบรกก่อน
ใช่ตอนนี้ถ้าฟังอยู่นี่คือเบรกก่อนเลยพรุ่งนี้ถ้าจะไปต้องไปแต่เช้า
ไปวันถัดไป ใช่ ไปแต่เช้า คือเขาเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าอะค่ะ แล้วก็ถึง
อืม
5 โมงเย็น
อืม
จันทร์ถึงเสาร์
ค่ะ
นะคะ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้ถ้าใครกำลังจะมุ่งหน้าไปที่สถานีกลางบางซื่อเพื่อที่จะไปจูน ไปปรับมิเตอร์ หยุดก่อนนะคะ หยุดก่อนเพราะว่ามันเต็มแล้วเต็มแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เอ๊ะบางคนบอกว่าก็ ยังไงอะงั้นทยอยไปตรงอื่นได้ไหมวันนี้ก็แบบไหนๆก็ตั้งใจจะมาทำอะไรแบบนี้แล้วไม่อยากเสียเวลา
อ๋อ อ่าอ่า
อ่ะถ้าอย่างนั้นนะคะ ไปที่ร้าน
ค่ะ
นะคะพี่จะไปจูนที่ร้านเสร็จแล้วมาที่กรมการขนส่งทางบกค่ะ
ค่ะ
เขาก็มีการเปิดให้ที่จะมาตรวจสอบนะคะพอตรวจสอบอะไรเรียบร้อยเชื่อมตะกั่วอะไรเรียบร้อยแล้วก็ออกไปให้บริการผู้โดยสารได้
อืมคือไม่ต้องมารวมกันที่เดียว
ปกติ ใช่เพียงแต่ว่า
ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ใช่ไหมคะ
ใช่สถานีกลางมันจะสะดวกตรงที่ว่าร้านก็มาอยู่ตรงนั้นเลย
อ๋อ
นะคะแต่ทีนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ใช่1 ใน 4ร้านที่เขาอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
เราก็ไปในร้านที่เราไปประจำพอเสร็จแล้วก็มาที่ขนส่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขนส่งเขาเปิดให้บริการนะวันเวลาเดียวกันเลยจันทร์ถึงเสาร์
อืมอืม
8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น
อ
นืะ
มส่วนถ้าไปที่กรมการขนส่งทางบกเนี่ยก็เห็นบอกว่ารองรับได้วันละ500ถึง600คันแต่อย่างที่พี่ต้นบอกว่าคือต้องไปปรับข้างนอกก่อนนะ
ค่ะ ก็ ประมาณนั้น ใช่ไปที่ร้านก่อนไปจูนก่อน
ใช่ไหม เออแล้วค่อยมาตรวจรับรองที่ขนส่ง
ใช่ค่ะโอ้นะก็อาจจะต้องเพิ่มตรงนี้นิดนึงขั้นตอนตรงนี้นิดนึงเท่านั้นเอง
อืม นั่นแหละค่ะ ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะนะคะอ่ะหลายๆคนก็อาจจะไปพูดถึงเรื่องของราคาค่าโดยสารนะคะพี่ต้นรถใหญ่รถแวนก็
อืม อืม
สตาร์ทที่ 40
อ่า
ส่วนรถธรรมดาเก๋งอย่างเงี้ยที่เราเห็นในภาพก็คือยังสตาร์ทที่ 35 แต่
35 ใช่
ตัวระยะทางข้างใน ถูกต้องไหมคะ
เราจะมีการปรับตรงระยะทางที่วิ่งอะค่ะเพิ่มเงินขึ้นมานิดนึง
ค่ะ ใช่
จากอัตราเดิมนะคะที่เราใช้กันมาก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ ค่ะทีนี้เขาก็บอกว่าราคาค่าโดยสารที่ปรับขึ้นมาใหม่เนี่ยก็ยืนยันว่าผ่านการศึกษา
อืม
จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะอืม
ใช่ ก็คือให้มันอยู่ระหว่างกลางที่สุด
ใช่ค่ะ
ระหว่างผู้ให้บริการแล้วก็ผู้ใช้บริการคือไม่กระทบกันให้มันมากนัก
อืมเขาบอกว่าค่าโดยสารใหม่เนี่ยก็คือจะปรับขึ้นจากเดิมประมาณร้อยละ6แล้วก็มีการเน้นย้ำให้ผู้ขับขี่รถแท็กซี่ของเราเนี่ยนะคะต้องพัฒนาคุณภาพในการให้บริการ
นะ อืม ค่ะ อื
ไม่ปฏิเสธผู้โดยสาร
ม อืม
ไม่เอาเปรียบโดยการเก็บค่าโดยสารเกินมิเตอร์และที่สำคัญก็คือต้องปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดด้วยนะ
ค่ะเขาขึ้นให้แล้วนะคะก็ทำตามกฎ
ก็บอกว่าไม่ได้ปรับมา 8ปีแล้วอะค่ะ
นะอืม 8 ปีก็คือถ้าเราเห็นข่าวจะมีกระแสแบบนี้มาเรื่อยๆว่าขอปรับขอขึ้นนะตั้งแต่เมื่อช่วงปีที่ผ่านมาหนูนาจะเห็นภาพชัดเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ก็เรียกร้องกันมานานแล้วล่ะเนาะ